อริยสัจสี่ในข้อที่สามก็คือ ทุกขนิโรธอริยสัจ ความจริงอันประเสริฐคือการดับทุกข์ ท่านแสดงความหมายไว้ในที่ใดบ้างครับ
ข้อความในขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรมีว่า ภิกษุทั้งหลาย ทุกขานิโรธอริยสัจนี้ คือความดับตัณหานั้นนั่นแล โดยไม่เหลือ ด้วยวิราคะ ความสละ ความสละคืน ความพ้น ความไม่อาลัยในตัณหา และข้อความในวิสุทธิมรรคแปล สัจจนิเทศ ทุกขนิโรธานิเทศ มีข้อความว่า ในทุกขนิโรธานิเทศมีวินิจฉัยว่า โดยนัยยะว่า โยตัสสาเยวะตัณหายะเป็นต้น เป็นอันตรัสความดับแห่งสมุทัย หากถามว่าเหตุไรจึงว่าตรัสความดับแห่งสมุทัย คำแก้พึงมีว่า ความดับแห่งทุกข์ย่อมมีเพราะความดับแห่งสมุทัย แท้จริงทุกข์ย่อมดับเพราะความดับไปแห่งสมุทัยมิใช่เหตุอื่น เหตุนั้นจึงตรัสไว้ในธรรมบทว่า ต้นไม้ เมื่อโคนยังมั่นอยู่ ไม่มีอุปัทวะ แม้ถูกตัดส่วนบนแล้ว ก็งอกได้อีกอยู่นั่น ฉันใดก็ดี แม้ทุกนี้ก็ฉันนั้น เมื่อตัณหานุสัย ยังไม่ได้ถูกถอนทิ้งแล้ว ก็เกิดได้ร่ำไป เพราะเหตุที่ทุกข์ย่อมดับ เพราะความดับไปแห่งสมุทัย ดังกล่าวมานั่นแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแสดงความดับแห่งทุกข์ จึงทรงแสดงโดยความดับแห่งสมุทัยนั่นเอง อันพระตถาคตทั้งหลาย เป็นผู้มีความประพฤติเสมอด้วยสีหะ ท่านจะดับทุกข์ และจะแสดงความดับแห่งทุกข์ ย่อมปฏิบัติในเหตุ มิได้ปฏิบัติในผล ส่วนเดรัจฉีทั้งหลาย มีความประพฤติเสมอด้วยสุวาร เขาจะดับทุกข์ และจะแสดงความดับแห่งทุกข์ ย่อมปฏิบัติในผล โดยแสดงอัตตกิลมถานุโยคเป็นต้น หาปฏิบัติในเหตุไม่ คือ แทนที่จะดับกิเลส อันเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด กลับหาทุกข์มาทับถมตนหนักเข้าอีก ท่านว่าราชสีห์นั้น เมื่อถูกยิงด้วยศรแล้ว ยังไม่มัวโกรธลูกศร เห็นตัวคนยิงแล้ว ก็พยายามจับตัวคนยิงประหารเสีย ลูกศรก็ไม่มาอีก ส่วนสุนัขนั้น ถูกขว้างด้วยก้อนดินแล้ว ก็มัวแต่เห่า ไล่งับกัดก้อนดิน ไม่ไล่ตะเพิดคนขว้างไปเสีย ก้อนดินก็มาอีกล่ำไป ความดับโดยสำรอกออกชื่อว่าวิราคะนิโรธ ความดับโดยสำรอกออกอย่างไม่เหลือเพราะถอนอนุสัยได้ชื่อว่าอเสสวิราคะนิโรธ อีกนัยยะหนึ่งการละก็เรียกว่าวิราคะเพราะฉะนั้นในบทว่าอเสสวิราคะนิโรโธนี้บัณฑิตพึงเห็นว่าประกอบความว่าการละอย่างไม่เหลือความดับอย่างไม่เหลือ
จากข้อความที่ท่านแสดงไว้นี้ จะดับทุกข์คือดับการเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะ ดับความเศร้าโศกเสียใจพิไรลำพันธ์ ดับความทุกข์กาย ดับความทุกข์ใจได้นั้นก็ต้องดับเหตุแห่งทุกข์ เมื่อเหตุแห่งทุกข์ไม่มี เหตุแห่งทุกข์ดับหมดแล้วโดยไม่เหลือ เหตุแห่งทุกข์หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว ละได้หมดสิ้นแล้ว ความทุกข์คือการเกิดแก่เจ็บตายก็ไม่มีความทุกข์คือการเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดก็ไม่มี เพราะไม่มีเหตุที่จะทำให้เกิดอีก เมื่อไม่เกิดอีกก็ไม่ตาย ความทุกข์เกิดจากการเกิดนั้นก็ไม่มี ได้ชื่อว่าเป็นการดับทุกข์ทั้งปวงได้อย่างหมดสิ้น การดับทุกข์ทั้งปวงได้อย่างหมดสิ้นโดยไม่เหลือ ท่านเรียกอย่างหนึ่งว่านิพพาน ท่านกล่าวไว้ว่านิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานคือการสูญสิ้นจากกิเลส สูญสิ้นจากความทุกข์ทั้งปวง และนิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะดับเหตุแห่งทุกข์คือกิเลสทั้งปวงได้อย่างหมดสิ้นแล้ว ก็เป็นการดับทุกข์ทั้งปวงได้อย่างหมดสิ้น ซึ่งนิพพานท่านแสดงไว้สองประเภทด้วยกัน การดับกิเลสโดยยังมีชีวิตอยู่ เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน และการดับกิเลสโดยไม่มีเบญจขันธ์เหลือ เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน เหตุแห่งทุกข์ที่ท่านแสดงไว้ในธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนั้นคือตัณหาสาม ได้แก่กามตัณหา ได้แก่โลภะเจตสิก ซึ่งเป็นกิเลสกาม คือความพอใจยินดี ติดข้อง ในอิทธารมณ์ที่น่าใคร่น่าปรารถนา ได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ซึ่งเรียกว่าวัตถุกาม เป็นสิ่งที่น่าใคร่น่าพอใจ สิ่งที่น่าใคร่น่าพอใจอย่างที่สุด ที่เรียกว่าวัตถุกามนั้น เป็นไปในชีวิตประจำวันในขณะนี้เดี๋ยวนี้ ซึ่งเป็นความจริง เป็นสิ่งที่มีอยู่อย่างแน่นอนเป็นปกติ ตั้งแต่เกิดจนตาย มีความรัก มีความพอใจ มีความผูกพันยิ่งนัก ความยินดี ความพอใจ ความติดข้องนั้นฝังรากลึก สุดที่จะประมาณได้ เกิดขึ้นจากผิวหนังจดเจื้อในกระดูก ตั้งอยู่ในหทัย เป็นการยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่น นั่นก็คือ ตัวตนของเรานี้ กายที่เป็นตัวตนของเรานี้ ทั้งที่เป็นส่วนของนามกายและรูปกาย คือที่ประชุมรวมกันของรูป ยี่สิบแปด รูป ก็เป็นรูปกายของเรา จิตและเจตสิกที่เกิดร่วมกับจิตก็เป็นจิตของเราเป็นเจตสิกของเรา ตาก็เป็นของเรา หูก็เป็นของเรา จมูกก็เป็นของเรา ลิ้นกายใจก็เป็นของเรา เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดก็เป็นของของเราเป็นเรา ความดีใจความเสียใจก็เป็นของของเรา ความทุกข์กายความทุกข์ใจก็เป็นของของเรา เห็นรูปได้ยินเสียงได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัส ก็อยากจะเห็นแต่รูปที่ดี เสียงที่เพราะ กลิ่นที่หอม รสที่อร่อย การสัมผัสที่เป็นสุข จะคิดนึกตรึกตรองใดๆก็เป็นไปด้วยความติดข้องต้องการอยากได้ให้สมความปรารถนาความต้องการของตัวเอง และได้ในสิ่งที่ถูกใจพอใจ ก็เพราะมีความเกี่ยวข้องในความเป็นของของเรา ความเป็นเราความเป็นตัวตนของเราอยากให้ของของเราเที่ยงอยู่อย่างนั้นไม่แปรเปลี่ยน ให้ได้รับความสุขอย่างนั้นตลอดไป ที่เรียกว่าภวตัณหา เมื่อติดข้องในความมีความเป็นติดข้องในความเป็นของของเรา ก็ไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายไม่ต้องการที่จะเศร้าโศกเสียใจพิไรลำพันธ์ ด้วยมีความเห็นว่าเมื่อตายแล้วก็สูญสิ้นจากสิ่งเหล่านั้น ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่เจริญใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตัวตนของเราคือรูปกายและนามกายนี้ โดยเห็นว่าเมื่อตายแล้วก็สูญ เมื่อตายแล้วก็แล้วไป สิ่งที่เคยมีอยู่ก็ไม่เหลือ ตายไปแล้วก็สูญตายไปแล้วก็ไม่เกิดจึงไม่ต้องกลัวในการที่จะแสวงหาโดยวิธีการต่างๆเพื่อให้ตัวเองและพวกพ้องได้รับความสุข เจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ แม้จะกระทำทุจริตแม้จะกระทำอกุศลกรรมก็ไม่เกรงกลัวเพราะตายแล้วก็หมดสิ้นกัน นี่ก็จัดเป็นวิภวตัณหา ตัณหาทั้งสามที่ท่านแสดงไว้นี้ โดยสภาพธรรมเป็นเจตสิกอย่างเดียวคือโลภะเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิตอันประกอบไปด้วยโมหะเจตสิกหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าอวิชชา คือไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าไม่มีเรา ไม่มีของของเราไม่มีตัวตนของเรา ไม่ได้เป็นใครไม่ได้เป็นของของใครไม่ได้เป็นตัวตนของใคร เมื่อไม่รู้ว่าไม่มีเรา สาเหตุมาจากโลภะเจตสิกบวกกับโมหะเจตสิกประกอบกับด้วยความเห็นผิด จึงทำให้เกิดการยึดมั่นถือมั่นว่า มีเรามีของของเรามีตัวตนของเรา มีบุคคลอื่นมีสัตว์อื่นมีของของบุคคลอื่นของสัตว์อื่น มีตัวตนของบุคคลอื่นมีตัวตนของสัตว์อื่น และยึดมั่นว่าเป็นสิ่งที่เที่ยงไม่แปรเปลี่ยน เป็นสุขเป็นอัตตาตัวตนเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเผาจิตในแต่ละวันนั้นจึงเกิดจากโลภะความติดข้องและโมหะความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ทำให้เกิดความเห็นผิดและยึดมั่นถือมั่นเมื่อมีเรามีของของเรามีตัวตนของเราทุกข์ต่างๆก็เกิดขึ้นด้วยความเป็นเราด้วยความเป็นของของเราด้วยความเป็นตัวตนของเรา เพราะในแต่ละขณะนั้นย่อมเกิดและดับย่อมแปรเปลี่ยนไม่คงที่ย่อมถูกเบียดเบียนเพราะการเกิดและดับ ลาภยศสุขสรรเสริญก็ถูกเบียดเบียนด้วยการเกิดดับด้วยการแปรเปลี่ยนไปไม่คงที่ กายที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา ก็ว่างเปล่าเพราะถูกเบียดเบียนด้วยการเกิดดับทำให้แปรเปลี่ยนไปจากเดิมอยู่ทุกขณะ ไม่มีใครสามารถที่จะต้านทานสิ่งเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดขึ้นในอดีต หรือในปัจจุบันหรือในอนาคตก็ตาม ถ้าเป็นของเที่ยงเป็นของมั่นคงไม่แปรเปลี่ยนก็ไม่เป็นทุกข์อะไร แต่ความจริงหรือที่ท่านเรียกว่าธรรมะไม่ได้เป็นเช่นนั้น เมื่อเหตุแห่งทุกข์คือความติดข้องต้องการและอวิชชาหรือโมหะเจตสิกที่เกิดร่วมกับโลภะเจตสิกนี้เป็นไปอยู่ตราบใด ความทุกข์ทั้งความทุกข์ที่เป็นไปในชีวิตประจำวันในแต่ละขณะก็ดี ความทุกข์แห่งการเกิดแก่เจ็บตายความเศร้าโศกความเสียใจความพิไรลำพันธ์ความทุกข์กายความทุกข์ใจซึ่งเป็นทุกข์ในวัฏฏะก็ยังคงเป็นไปอยู่ เมื่อจะดับทุกข์โดยไม่เหลือนั้นก็ต้องดับเหตุแห่งทุกข์คือดับตัณหาและดับอวิชชาอันเป็นต้นตอให้เกิดตัณหาและกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้น อวิชชาหรือโมหะเจตสิกที่ทำให้เกิดตัณหาคือความติดข้องต้องการอยากได้นั้น ทำให้เกิดความเข้าใจผิดความเห็นผิดว่ามีเรามีของของเรามีตัวตนของเรา เมื่อจะดับตัณหาก็ต้องดับอวิชชาหรือดับโมหะเจตสิกที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดความเห็นผิดว่ามีเรามีของของเรามีตัวตนของเรา มีบุคคลอื่นมีของคนอื่นมีตัวตนของบุคคลอื่นและสัตว์อื่นนั้น เมื่อดับอวิชชาได้อย่างหมดสิ้นคือเกิดความรู้ความเข้าใจว่า ทั้งรูปกายและนามกายไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของบุคคลอื่นและสัตว์อื่นก็ตาม รูปกายและนามกายนั้นเป็นเพียงรูปธรรมและนามธรรม คือเป็นสิ่งที่มีจริงเป็นจริงแต่มีจริงเป็นจริงนี้ไม่ใช่มีจริงเป็นจริงด้วยสมมุติสัจจะคือจริงโดยสมมุติ แต่เป็นความจริงอย่างแท้จริงก็คือเป็นธรรมะเป็นธรรมะก็คือแต่ละขณะนั้นเกิดขึ้นและดับไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ว่าจะเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิด และสิ่งที่ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและเรื่องราวที่นึกคิด ล้วนแต่เป็นธรรมะคือเป็นความจริง มีแต่ความว่างเปล่า เพราะเกิดและดับหมดไปหายไปสิ้นไปไม่เหลืออยู่เลย แม้จะเกิดขึ้นอีกในขณะต่อๆไปก็ไม่ใช่สิ่งเก่าที่เกิดขึ้นนั้นเพราะสิ่งเก่าที่เกิดขึ้นไปแล้วดับไปแล้วนั้นย่อมจะกลับมาอีกไม่ได้ แม้จะเกิดในขณะต่อๆไปเกิดขึ้นก็ดับไปเช่นเดียวกันไม่เหลืออยู่เช่นเดียวกัน หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วเช่นเดียวกัน เมื่อหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วเพราะเกิดและดับอย่างนี้ ก็ไม่มีอะไรที่เป็นของของเราเป็นเราตัวตนของเรา จึงเรียกว่าเป็นธรรมะ ภาษาไทยเรียกว่าเป็นความจริงอย่างนี้ นั่นก็คือรูปธรรมก็เป็นธรรมะนามธรรมก็เป็นธรรมะ รูปธรรมและนามธรรมนั้นเมื่อเรียกสั้นๆก็เรียกว่าเป็นธรรมะเมื่อเป็นธรรมะแล้วเมื่อเป็นความจริงอย่างนี้คือเป็นความว่างเปล่าในทุกๆขณะที่เกิดดับแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา เมื่อเกิดความรู้ความเข้าใจอย่างนี้ก็เป็นความเข้าใจถูกความเห็นถูก ความเข้าใจผิดความเห็นผิด คือความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ที่เรียกว่าอวิชชาหรือโมหะเจตสิกนั้นก็ดับไปตามลำดับเมื่ออวิชชาคือความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงนั้นดับ ตัณหาที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ก็ดับอุปาทานการยึดมั่นถือมั่นก็ดับ ความเห็นผิดก็ดับกิเลสทั้งปวงก็ดับโดยไม่เหลือเพราะอวิชชาดับทุกข์ทั้งปวงก็ดับ อวิชชาดับในที่ใดตัณหาก็ดับในที่นั้น อุปาทานก็ดับในที่นั้นกิเลสทั้งปวงก็ดับในที่นั้น ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจากไฟคือกิเลสที่เผาจิตก็ดับในที่นั้น ความทุกข์ในวัฏฏะคือการเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอีกก็ดับในที่นั้น การดับเหตุแห่งทุกข์โดยการดับอวิชชาโดยไม่เหลือนี้ จึงเรียกว่าทุกขานิโรธะคือการดับทุกข์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิพพานนั่นเอง